ดีครับผมกร KNเจลบัสเตอร์นะครับวันนี้ก็มารีวิวเจ้า Kriss Vector นะครับตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่นะครับแต่ออกมานานแล้วนะครับตัวเนี้ยซึ่งผมก็เก็บไว้นานนะครับยังไม่มีเวลารีวิววันนี้ก็ว่างนะครับก็เลยมารีวิวนะครับแต่เรื่องค่ายเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้นะครับเพื่อนๆพอดี ผมก็ไม่แน่ใจว่าของค่ายอะไรนะครับนะ อ่ะตัวเนี้ย สำหรับเวกเตอร์ตัวนี้นะครับนะ ตัวเนี้ยวัสดุเนี่ยของเขาเนี่ยครับจะเป็น ไนลอนทั้งตัวนะครับแล้วก็มีโลหะบางชิ้นส่วนนะครับอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนอยู่ที่1:1นะครับนะหรือเทียบเท่าของจริงนะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักมากกว่า LH นะครับหลิวหัวนะครับตัวนี้น้ำหนักเยอะกว่านะครับแล้วก็ชุดเกียร์เนี่ยออกแบบมาคนละแบบกับของ LH นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับมี marking นะครับนะเพื่อนๆดูนะครับ มี marking ปกตินะครับ Kriss Vector นะครับนะ แต่รูปทรงเนี่ยเขาจะต่างกับของ LH พอประมาณนะครับนะเพื่อนๆนี่นะครับ marking ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นช่องลูกเลื่อนนะครับนะ แต่ไม่มีระบบลูกเลื่อนนะครับหรือ blowback นะครับไม่มีนะครับ นี่ดึง นะครับ แค่นี้เลยนะครับ นี่ marking ก็มี Made in USA นะครับโอ้โห แน่นอนจริงพี่จีนนะครับนะ magazine นะครับ magazine ก็จะเป็นแม็กไฟฟ้านะครับนะ นี่เปิดฝานะครับเทกระสุนลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ของ LH เนี่ยมันจะเป็นแหลมๆเนาะแต่ของตัวเนี้ย จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับซึ่งใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับนะ คือถ้าให้ผมมองเนี่ยมันเหมือน BB กันเลยนะครับนะเอาจริงแล้ววัสดุมันคล้ายๆของ BB กันเลยนะครับนะ ชุดเกียร์นะครับนะเนี่ยปกติ LH มอเตอร์เขาจะอยู่ตรงนี้เนาะแต่ไอเนี่ยมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับนะ อยู่ข้างล่างนะครับนะ ก็เข้าท่านะครับนะแล้วก็ พานท้ายก็สามารถพับได้นะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ ดูนะครับ รางจับก็เป็นขนาด20 มม.นะครับเพื่อนๆปกติเลยครับหาพวกกล้องพวกดอทเนี่ยมา จับใช้ได้เลยนะครับระบบก็จะมีพวก safe อะไรพวกนี้ครับนี่ก็ปลด safe อันนี้ก็ safe นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ ใส่แบตแล้วยิงให้ดูนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก XT นะครับนะครับรายละเอียดงานมันก็ประมาณนี้ครับซึ่ง จะอธิบายยังไงดีนะครับนะ <laughs> อ่ะ ใส่แบตก็ปกติเลยครับทั่วๆไปนะครับ ปุ๊บตัวปืนเนี่ยครับจะมีบอร์ดนะครับพอใส่เห็นไหมพอเราใส่แบตเข้าไปเนี่ย ตัวมอเตอร์จะดังตืดนะครับนะหนึ่งทีนะครับซึ่งแสดงว่ามอเตอร์ทำงานปกติบอร์ดทำงานปกตินะครับนะไม่มีอะไรเสียหายนะครับ กด safe นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น semi นะครับนี่แล้วก็ จะเป็นชุดละ2นัดนะครับ ของหลิวหัวจะเป็นชุดละ3นัดนะครับแล้วก็ปรับอยู่ตรงนี้เนาะตัวนี้ปรับตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น full auto ครับ แต่ผมคิดว่ามันเล่นโหมดได้นะ อ่ะลองกดไกลครับ อ้าวเล่นโหมดได้ครับนะ นี่ เป็น double นะครับ กดค้างอีกหนึ่งที ครับเป็น อ๋อเล่นได้แค่2โหมดนะครับนะพวกนี้เขาก็เป็นชุดละ2นัด3นัด ชุดละ2นัดแล้วก็ full auto อยู่แล้วเนาะก็เล่นได้แค่โหมด semi นะครับเป็น double อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ โอ้ก็ดีนะครับนะแล้วปืนก็น่าจะมีระบบเรียกกระสุนนะครับนะ อ๋อไม่มีนะครับ อ่ะไม่มีแสดงว่ายิงขึ้นเอานะครับเดี๋ยวมันมีหรือเปล่าเคาะแม็กหน่อยนะครับ อ๋อมีระบบเรียกกระสุนนะครับเมื่อกี้ผมต้องเคาะแม็กช่วยนะครับมันแม็กมันไม่ทำงานนะครับ <laughs> อ๋อ นี่ครับเรียกกระสุนได้นะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงชุดในเจ้าตัวนี้กันนะครับนะ ชุดในนะครับนะจะเป็นเฟืองโลหะลูกสูบบันไดโลหะหมดแล้วนะครับนะตัวนี้นะครับไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นเฟืองพลาสติกเหมือน R ของ LH นะครับนะตัวนี้จะให้เป็นมาชุดในเป็นโลหะหมดเลยนะครับแล้วก็ ชุดเกียร์เนี่ย ก็ work อยู่ครับก็พอเข้าท่านะครับแต่ผมยังสับสนพวกบอร์ดมันนิดหน่อยนะครับจากที่รื้อมานะแล้วก็ตัวนี้ผมได้ทำการใส่สปริงแล้วก็ใส่ท่อรีดไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่ hop เนาะเผื่อใครสนใจก็สั่งใส่ hop ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ใส่ท่อรีดให้แล้วแล้วก็สปริงให้แล้วนะครับนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะยิงได้กี่ FPS นะครับนะทำการเติมกระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ลองใส่ดูนะครับ ปั๊บ อ้าวไม่เรียกว่ารอบนี้ อ๋อเรียกครับ เนี่ยครับสังเกตว่าเวลามันเรียกนานอ่ะมันมีผลยังไงรู้ไหมครับ มันอืดติดนะครับแล้วลูกมันก็จะแบบ ล้าวครับ <laughs> ทางที่ดีนะครับเวลาแม็ก2นะครับ เรารู้ละเวลาเรียกมันเรียกยาวใช่ไหมแม็กมันจะลูกมันจะดัน3ทางครับจนติดเนาะ วิธีที่2นะครับนะเวลาเราเล่นแม็ก2เนี่ยเราเติมกระสุนอย่างเดียวใช่ไหมแล้วเราก็นอนปืนลงนะครับ แล้วก็เสียบ แค่นี้เฟืองแม็กก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ พอเฟืองแม็กไม่มีปัญหาลูกก็ไม่แตกแล้วครับนะ ใครที่แบบ เล่นแบบปืนเจลอะแล้วเรียกกระสุนมากๆนะครับนะ คือแบบเรียกทุกแม็กอะแม็ก2ก็เรียกเงี้ยครับดึงเรียกบ่อยๆเข้าเฟืองแม็กรูดนะครับ เฟืองแม็กจะรูดได้นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมลองยิงดูก่อนครับ โอเคครับการ test FPS นะครับแล้วก็ FPS บวกลูกแข็งนะครับ 10 kg เนาะว่าได้เท่าไหร่กับสปริงตัวเดียวนะครับที่ผมทำไว้นะครับ244นะครับ238นะครับ225ครับ242นะครับ253นะครับ242นะครับ246นะครับ250นะครับแล้วก็ Full Auto เนาะ Full Auto ก็ประมาณ2425นะครับนะก็สำหรับผมอ่ะ2425เนี่ยคือโอเคแล้วนะครับนะ จากเจลที่ยิงได้200 fps นะครับ180ถึง200เนี่ยเราใส่สปริงตัวหนึ่งไม่แข็งมากเนาะอีก40 50 fps นะครับแค่สปริงตัวเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับนะ จริงๆผมมองว่าเจลเนี่ย เขายิงกันจริงๆก็ไม่เกิน27 28หรอกครับนะเพราะว่า กลุ่มกระสุนมันสวยสุดแล้วครับนะประมาณ27 26 25เนี่ย นะครับแต่ถ้าทำแรงก็ทำให้ได้ครับนะก็แค่อัดสปริงที่มันแข็งขึ้นไปอีกเนาะมันก็จะได้ความแรงที่เพิ่มขึ้นนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเจ้า Kriss vcctor ตัวนี้นะครับนะก็ติดต่อที่เพจ KN เจลบัสเตอร์ ได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ